เฮ้ย รถมันแรงจังวะ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม ChappieChannel นะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในออฟฟิศนะแล้วก็มีหลายคนนะครับบอกว่าให้เอากล้องมาติดที่หมวกกันน็อกหน่อย วันนี้พี่ก็เลยลองติดนะแล้วพี่จะไปลองขี่รถดูว่ามุมมองที่คุณอยากเห็นนะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและตามไปเลยกับ ChappieChannel นี่นะครับใส่แล้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะมุมกล้องนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ได้ยินเสียงชัดกันดีไหมเอ่ย โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปลองขี่รถเล่นดูที่สุวรรณภูมิโอเค นี่ก็คือเจ้าบูตัสนั่นเอง โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกันนะจ๊ะ ฮู้ท่อดังมาก นี่นะครับก็คือนะครับการโอ้เสียงสั่นนี่นะครับก็คือการขับนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในซอยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นไงมุมมอง อืม ชอบมีคนถามนะครับว่าพี่ชาร์ปทำไมไม่กำคลัตช์นะครับ คือ Zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับมี Quick Shifter ครับไม่ต้องกำคลัตช์ก็สามารถเตะเกียร์ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูอย่างนี้เห็นไหม เตะ เตะอีก นี่ครับผมสามารถเตะดาวได้ด้วย อันนี้นะครับเชนเกียร์ลงเห็นไหมครับผม รถติดมากแถวนี้อ่ะแถวนี้เลี้ยวมาอีกจะพึ่งมา ชิด อืมนึกจะเบรกก็เบรก นึกจะจอดก็จอดด้วย ขอไปหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รถติดมาก ขอเติมน้ำมันหน่อยครับ นี่นะครับผม เราก็มาแวะเติมน้ำมัน ไปแล้วเราจะ ไปลองขี่บรรยากาศมันก็มืดมากๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเห็นอะไรบ้างนะ แต่ที่รู้อ่ะเห็นรถก็เยอะ เดี๋ยวเราจะลองไปแซดแลดในปั๊มปตทดูนะ อาจจะมีกลุ่มรถซิ่งอะไรอยู่เนี่ยเราก็ไปแจมกับเขา <laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะขี่เข้าไปดูเฉย เอ๊ยยังไง ลองลองเข้าไปดูในปั๊ม นี่มีแก๊งรถอยู่จริงๆด้วย เราจะแวบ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 ไป เราก็จะวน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 เผื่อจะมีคนเรียกเรา ว่ามีใครบ้าง ไม่มีใครเลยนะครับผมเราก็วนเล่น ในปั๊มปตทตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนใหญ่เขาจะมานัดกันตรงนี้ใช่ไหม ไปงั้นเราไปขี่รถเล่นไม่มีใคร ก็จะมีฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ เฮ้ยฮาร์เลย์สวยมากเลย เส้นนี้แหละที่เราจะ ยิงยาวกันไป พร้อมแล้ว โอ้ยไฟแดงมีไฟแดง แล้วก็มีรถสายตรวจจอดอยู่ด้วย เนี่ยหวังให้ผมยกล้อสิขอโทษครับผมยกไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ยมายังไงวะคันเมื่อกี้ แต่รถบรรทุกเยอะอยู่นะ มาแล้ว X-Max รถมันแรงจังวะ ลดความเร็ว ไอ้เชี่ยนี้เลี้ยวไปไหนเนี่ย อ้าวออกทางไหนวะ อ้าวงงทางออกไปอีก อ๋อเลี้ยวทางนี้ ใช่ไหม ลาดกระบัง เอ้างงทางไปดิเอา <laughs> ตอนนี้ผมงงทางนะครับผมไม่รู้ว่ามันออกทางไหนนะ ทางนี้แหละ ผมงงทางนะครับโอ้ยเครื่องบินขึ้นพอดี อ๋อนี่ไงเห็นป้ายแล้วลาดกระบังไปทางนี้โอ้ได้กลิ่นได้กลิ่นเครื่อง กลิ่นเครื่องเครื่องบินวะอะไรสักอย่างหนึ่ง งงทางมากเลย สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะได้กลับลาดกระบังกันสักทีบินกำลังขึ้นละดู โอเคเราจะไปทางนี้ พร้อม ขากลับเราก็จะไม่ขับเร็วมากนะจ๊ะ เมื่อกี้ลองบิดสุดๆได้นะที่ใจกล้านะครับได้ร้อยยี่สิบสามนะครับผม มันเสียวอะครับ <laughs> อุ้ย รถเยอะอะครับผมไม่กล้าซัดแรง นี่ก็คือเสียงท่อนะครับตอนลากรอบนะครับของ Daivo Racing Shop นะจ๊ะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม เขาไม่ได้จ่ายนะโอเค แต่ก็นะครับโปรโมทให้ของก็ดีจริงๆนะครับสำหรับท่อ Daivo อืมนั่นใจเย็นไฟแดงอยู่เลยพี่พี่ เลี้ยวผิดอีกแล้วอ่าอ่านี่ก็คือนะครับบรรยากาศของการ ขี่รถตอนกลางคืนนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ <laughs>
เออโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงกลับมาถึงออฟฟิศแล้วนะครับ สำหรับการเอา GoPro นะครับติดหมวกครั้งแรกนะแล้วก็พูดไปด้วยนะไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงก็ต้องไปรอดูอีกทีนะครับที่สำคัญนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่กับ ChappieChannel วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ bye